นี่แหละครับธรรมชาติบำบัดครับนั่นแหละครับมายกงวงขึ้นครับ เราไม่ได้อยู่ใกล้นะครับอยู่ไกลเหมือนกันครับเขาก็จะ ใช้งวงดมกลิ่นนะครับ ถ้าเราไปใกล้กว่านี้เขาก็จะกระโดดใส่เหมือนเดิมนะครับ ใช้ธรรมชาติบำบัดร่างกายครับ เขาจะได้ไม่หงุดหงิดนะ ถ้าผูกใกล้ๆหมู่บ้านผูกใกล้ๆอะไรนะครับเวลารถวิ่งผ่านนี้เขาจะกระโดดใส่ครับ อยู่ไม่เป็นที่นะครับเขาจะระแวงจะทำใส่ตลอดนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆแบบ หมู่บ้านหรือใกล้ทางอย่างนี้นะครับ อยู่ในป่าแปลงปลูกหญ้านี้เขาจะเงียบครับเงียบสงัด เขาจะไม่กระวนกระวายอะไรนะครับ ธรรมดาครับ จะทำใส่ควานแค่ตอน เอาน้ำมาให้กินนะครับกับ โยนกล้วยโยนอาหารให้เขากินนะครับแค่นั้นเลยครับ ช่วงจังหวะนั้น นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับช้างบางเชือกนิสัยอาจจะ แตกต่างกันไปนะครับ ถามว่ามีอะไรที่จะให้เขากินแล้วหยุดตกมันได้ไหม มีครับมีหลายอย่างครับ หนึ่งลูกฟักนะครับลูกฟักให้กินก็จะหยุดได้ครับ สองต้นกล้วยชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกกล้วยอะไรก็บอกไม่รู้ครับกล้วยแถวบ้านเรากล้วยเปรี้ยวครับกล้วยส้มครับ ต้นกล้วยนั้นก็ช่วยได้ครับ แป๊บเดียวก็จะหายนะครับกล้วยและอีกอย่างก็คือ ต้นมะละกอก็ช่วยได้นะครับ ต้นมะละกอ แต่ว่าจะมีผลเสียต่อร่างกายของเขาครับผลกระทบต่อร่างกายบ้าง เป็นความรู้นะครับเป็นมีผลกระทบต่อร่างกายเขาเราก็เลยไม่ ไม่อันนี้ครับไม่ทำครับ ให้เขาตกมันตามธรรมชาติดีกว่าครับเพราะมันไม่จำเป็นอะไรที่เราจะ ให้เขากินนะครับ มันส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเขาภายในครับเราไม่รู้หรอกครับมองไม่เห็นข้างในครับ มีผลกระทบบ้างนะครับ เราก็ไม่เลยไม่จำเป็นที่จะให้เขากินนะครับ ให้ธรรมชาติบำบัดธรรมดาของเขาธรรมชาติบำบัดไปครับ ช้างป่าก็เหมือนกันแหละครับเขาไม่มีอะไรบำบัดเขาตกมันก็หายปกติเองนะครับ เขากินแต่ช้างป่าดีนิดหนึ่งครับมีสมุนไพรมียารักษาอยู่ในป่าเยอะแยะนะครับ ไม่มีโรคใคร เบียดเบียนเขานะครับช้างป่าเนี่ยอย่างดีอย่างหนึ่งครับมีพืชสมุนไพรต้นไม้หลายชนิดที่เป็น เป็นยารักษาไปในตัวนะครับ แต่ช้างบ้านเรานี่ต้องดูแลมัน คอยสังเกตอาการเขาครับ คอยช่วยเหลือเขาครับ ถึงจะรู้ครับ ถึงจะช่วยเขาได้นะครับ สังเกตอาการเขาว่าเขาเป็นอย่างไรเวลาไม่สบายนะครับ เราก็จะได้รู้ ได้ช่วยเขาทันท่วงทีนะครับ เขาก็เป็นปกติดีครับเขาไม่มีปัญหาหรอกครับเขาไม่ได้ไป ไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขาบ่อยนะครับแค่วันหนึ่งก็วันละ ถ้าวันไหนอากาศเย็นก็ให้กินวันละครั้งนะครับวันไหนอากาศร้อนก็จะเช้ากับเย็นนะครับ ทั้งวันเขาก็อยู่อย่างนี้แหละครับไม่มีอะไรรบกวนเขาก็ไม่ได้กระตุ้นอะไรนะครับ เขายืนโยกสบายๆครับเขาไม่ได้ปวดหัวปวดอะไรมากมายนะครับ จะอัปเดตอาการให้เป็นความรู้นะครับ เผื่อบางท่านไม่รู้นะครับ เพื่อเป็นความรู้ ในชาวช้างและทุก เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับรู้นะครับ ให้เข้าใจ นะครับธรรมชาติของเขา ถามว่าวันๆเหนื่อยไหม ตอบว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับร่างกาย ธรรมดาเลยครับมีก็เหนื่อยบ้างแต่กับ เห็นเขาคือทำแล้วเห็นเขามีความสุขได้กินหญ้าอิ่มเราก็มีความสุขนะครับ ความ ความเหนื่อยนั้นก็หายไปนะครับ ทำกับงานที่เรารัก ทำแล้วมีความสุขเราก็จะหายเหนื่อยนะครับ และก็ซื่อและเราก็จะทำแบบซื่อสัตย์ต่ออาชีพที่เราทำนะครับ พอฝนตกลงมาก็อากาศเย็นสบายครับ หญ้าของเราก็ มีชีวิตชีวานะครับ ช้างก็ชุ่มชื้นร่างกายนะครับ สบายสบายครับเล่นดิน เล่นโคลนสบายอารมณ์นะครับนี่แหละครับธรรมชาติของเขา เราอย่าไปคิดก่อนว่าเขาจะตากฝนตากแดดจะเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ใช่นะครับ เราต้องคิด หลายๆมุมนะครับกว้างๆคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก่อนครับ เขาไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับ เขาดีใจด้วยซ้ำครับช้างอยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับหญ้าที่เราปลูกไว้ก็ทยอยได้เริ่มให้ได้กินแล้วนะครับ สูงแล้วครับเราก็ทยอยเริ่มตัดให้กินครับ พอฝนตกลงมาบ่อยเราก็ได้ตัดให้เขา เรื่อยๆนะครับจะได้ให้เขาเกิดขึ้นมาอีกครับเกิดได้ทัน อุดมสมบูรณ์นะครับ เห็นเขากินหญ้าอิ่มก็มีความสุขครับ อยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่กับ สิ่งที่เราชอบกับใจรักครับมีความสุขครับ ทำให้ทุกอย่างเพื่อเขาครับเพื่อช้าง บรรพบุรุษที่สร้างบ้านแปลงเมืองให้เราอยู่ทุกวันนี้ครับ คิด แค่นั้นแหละครับและก็ซื่อสัตย์กับอาชีพที่เราทำนะครับ ข้อมูลก็อย่าไป บิดเบือนอะไรครับข้อมูลเป็นจริงครับ ไม่กลัวหรอกครับโลกสวย อยู่กับโลกเป็นจริงครับเป็นคนพูดตรงๆครับไม่อ้อมค้อม เป็นคนที่ค่อนข้างจะทุ่มเทกับงานครับไม่ค่อย คือไม่ค่อยจะค่อยเป็นคน ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับแต่เวลาทำงานนี่ทุ่มเทครับ ใจรักทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างครับทำเพื่อใจรักถึงว่าจะเสี่ยง มันก็เป็นธรรมดาแหละครับ ก็มีบ้าง เราก็ใช้สติ อย่าประมาทเข้าเร็วออกเร็วทำอะไรให้ว่องไวนะครับ ทำอะไรต้องรอบคอบทุกอย่าง ถึงจะปลอดภัยนะครับ รอบคอบเข้าไว้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกับ พ่อควานนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มีให้ที่ห่วงใยนะครับ มี อะไรมามอง อยู่แถวช้างนะครับนี่ สงสัยมาดมหากลิ่นไก่ป่านะครับแถวนี้จะมีไก่ป่ามาอยู่ด้วยนะครับ ไก่ป่ามาอยู่หากินกับ อยู่แถว ขี้ช้างนะครับไก่ป่าก็จะเยอะเหมือนกันครับแต่เขาจะเร็วมากครับไก่ป่า ต้นกล้วยครับต้นกล้วยของเรานะครับ ต้นกล้วยไว้ให้เขากินนะครับ ช่วงตกมันนี้เราไม่ค่อยจะเข้าไปบ่อยนะครับคือเราจะรู้นะครับช่วงตกมัน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็จะไม่ไปวุ่นวายเขามากมายครับ ให้เข้าไปช่วงจังหวะที่มีปัญหากับตอนให้น้ำกินนะครับ เราจะไม่ไปอันนี้เขามากมายนะครับ ให้เขาอยู่ทำธรรมดาธรรมชาติของเขาครับไม่มีปัญหาครับ ส่วนพรทิพย์ของเราก็อยู่ที่บ้านนะครับ พลายโค้กก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ สามสี่ วันเราถึงจะ ทำความสะอาดหลักนะครับ เคสนั้นน่าเป็นห่วงครับคือ ตกมันไม่ออกกับเคสนั้น คือเขาจะเร็วมากนะครับ เพราะช้างยังวัยรุ่นครับช้างอายุยังยังน้อยครับ เขาก็จะเร็วนะครับ เราก็ต้องรู้เรียนรู้ตรงนี้นะครับ เผลอเลอไม่ได้ครับ เขาไม่ได้ทำอะไรใส่นะครับพ่อพลายของเรา เขาก็ยืนสงบนิ่งเฉยๆนะครับ เขาไม่มีอาการกระวนกระวายอะไรนะครับ ปกติธรรมดาครับถ้ามองแบบธรรมดาก็ไม่เหมือนกับช้างที่ไม่ตกมันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปกระตุ้นไปอะไรเขาไปกระตุ้นอารมณ์เขาให้เขา ทำใส่นะครับ อารมณ์ปกติครับเหมือนธรรมชาติครับ ธรรมดาธรรมชาติของเขานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เราอยู่กับช้างเราต้องเรียนรู้ มันสังเกตอาการเขาทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะช้างพลาย ช้างพังช้างตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เราจะต้องเข้าใจเขา เรียนรู้เขาให้มากๆครับมันสังเกตอาการเขา แล้วถึงจะได้รับรู้ว่าเขาเป็นยังไงนะครับ ประสบการณ์มีให้เรียนรู้ทุกวันเลยครับถ้าเรา ขยันสังเกตอาการถ้าเราขยันเรียนรู้นะครับไม่หมดนะครับ วิชาหลัก เกี่ยวกับช้างนะครับ คือไม่หมดไม่สิ้นนะครับถ้าพยายามเรียนรู้ครับ ควานเองก็ไม่มีพรสวรรค์นะครับ ควานอาศัยพรแสวงนะครับ อาศัยพรแสวงมากกว่าครับ ก็พอมีประสบการณ์บ้างนิดหน่อยครับยังเรียนรู้อีกเยอะครับ กับคิดหลายๆอย่าง เรียนรู้ประสบการณ์ก็จะ มาบอกกล่าวให้ เอฟ ซี ได้เรียนรู้ได้รับฟังนะครับ จะได้ไม่เข้าใจในทางที่ผิดๆถูกๆนะครับ จากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ครับโปรดเข้าใจนะครับช้างตากฝนนี้กลัวไม่สบายไม่ใช่นะครับ เขาได้เล่นน้ำฝนน้ำอะไรครับภูมิต้านทานมีนะครับภูมิต้านทานเยอะครับช้างตัวใหญ่ไม่เหมือนช้างตัวเล็กนะครับ ถ้าช้างตัวเล็กๆภูมิต้านทานยังน้อยอยู่ครับถ้าเลยอายุสิบ สิบปีขึ้นไปนี่ก็จะมีหน่อยครับเลยสิบปี ถ้าตัวใหญ่แล้วไม่มีปัญหานะครับตากแดดตากฝน ก็จะสบายกายสบายใจครับเห็นอยู่อยู่กับช้างอยู่ได้ทั้งวันนะครับ ดูช้างดูได้ทั้งวัน ไม่เบื่อนะครับ ตัดหญ้าปลูกหญ้าให้เขากินครับมีความสุขครับ แค่นี้นะครับใช้ควานเป็นคนใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเหมือนพ่อหลวงของเรา ทรงสั่งสอนไว้ครับ อย่าไปอะไรกับชีวิตมากมายนะครับจงทำ จงอยู่กับสิ่งที่เรามีนะครับให้มีความสุขใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับมันก็มีความสุขแล้วครับ ไม่ต้องไปขนขวายหาอะไรมากมายนะครับ ความสุขมีเราต้องใช้ ให้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้ในทางที่ถูกที่ควรเราก็จะหาความสุขเจอนะครับ บางที อาจมีความสุขแล้วก็ยังวิ่งหานะครับก็หาไม่เจอหรอกครับ ถ้าเรายังไม่รู้จักคำว่าพอเพียงนะครับ ก็จะไม่มีความสุขนะครับ เขาปกติดีนะครับพ่อพลายเราขอบคุณที่เป็นห่วง เป็นใยเขานะครับ ควานก็จะดูแล รักษาและสืบทอดนะครับ วิชาที่เราคือบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ ที่ได้สั่งสอนมานะครับ ก็จะคอยบอกกล่าว ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบได้รับรู้นะครับ ในข้อมูลที่เป็นจริงนะครับไม่โกหกมดเท็จนะครับ ไม่โลกสวยครับ อยู่กับโลกเป็นจริงนะครับ ไม่บิดเบียนข้อมูล ไม่เอาภาพมาสร้างเนื้อหาสาระให้เป็นนั่นเป็นนี่นะครับ ทำใส่แล้วครับถ้าเขาเห็นนะครับ ถ้าออกมาให้เขาเห็นเขาก็จะกระโดดใส่อย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ห่างๆอย่างห่วงก็ไม่เป็นไรนะครับ ควานก็จะรู้นะครับไม่ค่อย จะก็จะไม่ค่อยไปกระตุ้นเขานะครับ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะครับไม่ค่อยเขาเร็วโต สิ่งยั่วยุสิ่งกระตุ้นครับช้างตกมัน ธรรมดาแหละครับ เราต้องเข้าใจเขาเข้าใจเรานะครับ เข้าเข้าใจหัวอกเขา ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ ที่ค่อยๆไปเป็น ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีวันแม่นะครับ เป็นกำลังใจทุกๆท่านในวันแม่นะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประสบผลสำเร็จในการงานที่ทำนะครับ ขอบพระคุณมากครับ